สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ วันนี้เราไปหาหน่อไม้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปอกหน่อไม้นะคะ ปอกหน่อไม้แล้วก็อัดถุงนะคะ ถุงเราก็เอามาเรียบร้อยนะคะ โอ้โห เมื่อวานเนาะไปกินส้มนะคะ ที่บ้านสาวปานนะคะ วันนี้เอามาฝักโตมากเลยนะคะนี่มะขามเปรี้ยวนะคะ แต่เราจะเอาไปกินส้มกันเนาะเปรี้ยวปากนะคะ เมื่อวานไปกินบ้านสาวปานนะคะโอ้โหสุดยอดมากเลยเนาะแต่มะขามนะคะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะมะขามบ้านสาวปานจะฝักเล็กๆนี่เนาะอันนี้นะคะ ฝักใหญ่แล้วนะคะ แต่ยังไม่แก่เนาะเม็ดยังไม่แก่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปกินส้มกันค่ะขอบคุณมากๆนะคะ มาเด้อนะคะ ตอนนี้เรามาปอกหน่อไม้นะคะ ปอกหน่อไม้เพื่อจะอัดใส่ถุงนะคะ ถุงเราก็เอามาแล้วนี่นะคะเราก็จะอัดใส่ถุงนี่ค่ะ ใส่บรรจุใส่ถุงนะคะ อัดหน่อไม้ใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาช่วยกันนะคะ ปอกหน่อไม้นะคะ เอามาแล้วนะคะ เอามาวันละถุงสองถุงก็ยังดีเนาะเผื่อว่ามีนะคะ มี FC ท่านใดอยากจะได้นะคะ หน่อไม้ตอนนี้ก็มันก็จะหมดหน้าแล้วนะคะ จะหมดหน้าแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปอกหน่อไม้ก่อนนะคะ ปอกหน่อไม้นะ เอาไว้อัดใส่ถุง มาช่วยกันปอกนะคะ อัดใส่ถุงไว้นะคะ ไว้กินเนาะโอ้ไปหาหน่อไม้มาแล้ว มันไม่ได้เยอะเนาะหน่อไม้ก็ตอนนี้มันก็จะหมดหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาแบบนี้ใส่ เอาทั้งป้องทั้งอะไรมันนี่แหละเนาะมันจะหมดแล้วนะคะ หน่อไม้นี่นะคะ เอาไว้กินเผื่อบางที FC อยากจะได้เนาะแล้วก็ปอก แล้วก็จะอัดใส่ถุงเลยนะคะ อัดใส่ถุงไว้เนาะไว้ขายให้ FC นั่นแหละท่านใดอยากจะได้นะคะหน่อไม้อัดถุงเราจะทำเป็นแบบนี้นะคะ เราจะปอกนะคะ แบบนี้กัน มาช่วยกันช่วยกันนะคะ ปอกหน่อไม้อัดถุง อัดถุงไว้ มันจะหมดแล้วนะคะ หน้าหน่อไม้ตอนมันเยอะก็ไม่ได้หาเนาะตอนมันเยอะเราก็ไม่ได้หานะคะ อันนี้เรามากรีดยางแล้วก็นะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ อัดใส่ถุงไว้กินกันนะคะ หน่อไม้มันจะหมดแล้ว ที่แรกนะคะ ยังไม่ได้จะอัดเนาะอันนี้นะคะ จะเริ่มแล้ว เริ่มจะหมดหน้าหน่อไม้แล้วนะคะ มันก็เนาะเป็นไปตามกาลเวลาแล้วเนาะ บางทีตอนที่มันเยอะๆนะคะ เราไม่อยากจะทำเนาะ อันนี้เวลามันว่างๆนะคะ เวลาว่างเราก็ต้องทำนะคะ ตอนนี้นะคะ มารอหยอดน้ำกรดเนาะ มารอหยอดน้ำกรดก็ต้องทำ ถ้าไม่ทำเนาะ มันเวลาว่างๆนะคะ ปอกก่อน ปอกก่อน ใส่ถุงไว้ เอาไว้กินเป็นปีนะคะ อันนี้มันไม่สวย อ้าว เราก็จะหาเลือกเอา อันที่สวยๆมันเนาะ หน่อไม้ก็ยาวๆแล้วล่ะ เป็นหน่อยาวๆแล้ว มันจะขึ้นบ้าน เป็นลำหน่อไม้แล้ว เอาไว้จักสานกระตุงกระติบข้าวแล้ว มันก็เลยจะหมดหน้าแล้วนะคะ แต่ก่อนหน่อไม้เยอะๆ มันไม่อยากทำ พอหน่อไม้ <laughs> จะหมดแล้วก็นะคะ จะทำไว้กินนี่แหละ อ่ะ ป้องมันก็เอา มันจะหมดแล้วนะคะ หน่อไม้ แต่ก่อนหน่อไม้เยอะ อันนี้มันจะหมดแล้วก็จะไปหาแล้ว มาปอกใส่ถุงไว้นะคะ เราอยู่ว่างๆเนาะ เรามาตามไร่ตามสวน ก็หาตามหัวไร่ปลายนา ก็พอได้อยู่ ตอนนั้นนะคะ เยอะมากเลยนะ เอาป้องมันด้วยนะคะ อ่อนมากเลย มันก็เลยจะอึดแล้ว ขึ้นบ้านใหม่แล้วนะคะ สำหรับหน่อไม้ แล้วก็ทำไปนะ อัดหน่อไม้ใส่ถุงนะคะ เราก็เอามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถุง เตรียมถุงมาเรียบร้อย ได้วันละห่อสองห่อก็ยังดีเนาะ เห็นอยู่บ่เนาะ เห็นมาเจออยู่บ่เนาะ ปอกหน่อไม้ อัดถุงนะคะ เผื่อ FC อยากจะได้ อยากจะสั่งมา เห็นอยู่บ่ เห็นแม่เจ้ยอยู่บ่นี่นะ เห็นอยู่เนาะ กำลังปอกหน่อไม้นะคะ ปอกหน่อไม้ใส่ถุงไว้ ตอนนี้นะคะจะหมดหน้าแล้วนะคะ หน่อไม้ ปอกหน่อไม้อัดถุง ตอนมันเยอะๆไม่ค่อยทำเนาะ นี่มันจะหมดแล้วล่ะ หมดหน้าหน่อไม้แล้ว โอ้ มันแซ่บเด้อตอนนี้นะคะ ขมก็ไม่ขม เพราะว่ามันจะหมดแล้ว หมดหน้านี้ปีใหม่ก็มาอีก เราก็หาเหมือนเดิม กำลังแซ่บๆแล้วตอนนี้นะคะ มันอะไรอะไรมันก็แซ่บหมดแล้ว เพราะว่าหน้าขมๆนะมันไม่ขมแล้วนะคะ ตอนนี้เราแกงแบบเอามาทุบๆๆเนาะ มาทุบๆๆก็ใส่เลยนะคะ แต่ก่อนนะคะ มันจะมีรสชาติขมๆ ตอนนี้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ แกงหน่อไม้ ใส่บวบหอมๆ ใส่ผักขะแยงนานะคะ บางคนชอบกินนะคะ เราจะทำเป็นใส่ถุงๆนะคะ แล้วก็ใส่ถุงนะคะ ประมาณกี่หน่อเนาะนะคะ มันจะหมดแล้วนะ กำลังแซ่บๆแล้วตอนนี้ ปอกหน่อไม้ไปด้วยนะคะ เราก็รอหยอดน้ำกรดไปด้วยนะคะ ก็มีงานก็ต้องทำเนาะ เพราะว่ารออย่างเดียวไม่ได้นะคะ ว่าจะไปนาหญ้าถอนหญ้าก็ไม่ได้ไป ก็เลยต้องไปหาหน่อไม้ หาหน่อไม้มาอัดถุงก่อน มันจะหมดแล้วนะคะ ตอนมันเยอะๆนะ ไม่ไปหาเนาะ ตอนมันจะหมดแล้วก็ไปแล้ว ตอนนั้นนะคะ เวลามันไม่มีเนาะ เวลาก็ไม่ค่อยมี ตอนนี้นะคะ มีเวลาแล้วก็ไปแล้ว ทำหน่อไม้ก่อน ตอนนี้ก็ยังมีเยอะอยู่ ถ้าเราขึ้นไปหาตามป่าตามเขาโน่นเนาะ มันไกล นี่เราหาตามใกล้ๆนี่แหละ มันก็เลยไม่ได้หน่อใหญ่ หน่อใหญ่ๆนี่ป้องมันก็จะเอาละ มันอ่อนมากเลย เราก็จะใส่ถุงต่างหาก แล้วก็จะผ่าใส่ถุงกันไว้ ตอนมันจะบดนี่นะ มันอร่อยมากเลยนะคะ ตอนมันเยอะไม่ได้อยากไปหาเนาะ อันนี้มันจะเป็นปีใหม่แล้ว เดี๋ยวหน่อไม้ใหม่ก็มา ไม้ไร่นี่มันสุดยอดแล้ว ใครก็กิน ใครก็กิน ลงไปตามวัดก็มีนะคะ ห้อยเต็มวัดนะคะ ชาวบ้านเรานี่แหละพากันลงไปทำ เผื่อมีงานบุญงานอะไร ก็เอามาแกงนะคะ ต้อนรับแขกนะ ต้อนรับแขกนะคะ บางคนก็ชอบเด้หน่อไม้ บางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็ชอบ บางคนก็ว่าผิดกระเพาะนะคะ แต่อยู่ที่บ้านนี้นะคะ ขาดหน่อไม้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าช่วงไหนๆก็มีนะคะ ช่วงไหนๆก็จะมีเยอะนะคะหน่อไม้ นี่เราก็จะใส่ถุงให้ FC ได้ดูนะคะ ว่าจะใส่กี่หน่อ จะได้หนึ่งถุง เห็นไหมคะ นี่นะคะ เราก็จะล้าง ล้างแล้วก็จะใส่ถุงนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็นะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะใส่ถุงให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ